สวัสดีครับพบกับ นพเก้า นะครับผึ้งชันโรง หรือว่าชันโรงบ้านสวนษิริจันทร์นะครับพบกันอีกแล้วนะครับผม เลี้ยงชันโรงแบบฉบับชาวบ้านนะครับเลี้ยง แบบธรรมชาติที่สุดนะครับผมไม่ค่อยไปดัดแปลงอะไรมากนักนอกจากว่าทำกล่องให้เขานะครับ วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือ เก็บน้ำหวานเพื่อเอาน้ำหวานชันโรงไปแปรรูปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับผม หรือไปเป็นยารักษานะครับ แล้วก็ ผสมเกสรนะครับผม ให้พืชผลผลิตติดผลออกดอกเขาเรียกติดผลผลิตได้ดีนะครับผม เพิ่มการติดนะครับผลผลิต ติดลูกนะครับของต้นไม้นะครับผม อาจจะพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไปครับเราพาไปชม สวนเรากันนะครับ นี่ครับเป็นทางเข้านะครับ ในสวนก็จะมีเป็น คาเฟ่นะครับก็นั่ง กินกาแฟนะครับผมชิวๆบางทีมีชันโรงมา อยู่ใกล้ๆแก้วท่านด้วยนะครับ <laughs> ถ้าสายชิลนะครับผมแนะนำนะครับผมแต่ถ้าไม่ชิลนะครับ ก็ลองมาเที่ยวมาดูได้ครับผม นี่ครับมาชมชันโรงครับชันโรงไม่ต่อยนะครับ ชันโรง กัดนะครับแต่ว่าไม่ต่อย กัดแต่ก็ไม่เจ็บเท่ากับผึ้งต่อยนะครับผมชันโรงเหมือนมดกัดนะครับ เผลอๆกัดเบากว่ามดอีก นี่ แต่ นี่น้องก็เป็นน้องแตรแดงนะครับ ที่เห็นเป็นขาวๆนั่นคือน่าจะ ไม่รู้ไปฟอกผิวหรือเปล่า <laughs> หยอกหยอกเล่นนะครับผมมันเป็นชันนะครับชันจากต้นไม้เขาเรียกพอพลิตนะครับจากต้นไม้ แล้วก็ เอามาสร้างรังถ้า ขี้ชันเป็นออกสีแดงหน่อยก็จะปากทางเข้าก็จะเป็นออกแดงๆนะครับสีแดงๆนี่ครับเป็นช่วงกลางๆสวนนะ ด้านหลังก็มีนะครับ และในป่านู้นก็มีอีกเดี๋ยวผมก็แอบไว้นะครับ <laughs> ทำแอบไว้ มาดูเจ้าตัวฟอสซิลนะครับ นี่ก็เป็นชันโรงเหมือนกันนะครับ สายพันธุ์ยักษ์ใหญ่ <laughs> หยอกเล่นนะครับผมก็ไม่แน่ใจพันธุ์อะไรนะครับนี่ครับปากทางเข้าก็จะทำรังแบบนี้นะ นี่นๆเห็นตัวยัง โอเค นี่ครับรัง ก็เหลือแต่รังนะครับผมไม่ได้ต่อฐานให้เขา ในสวนก็จะประมาณนี้ครับ ท่านใดอยากมาเที่ยวอยากมาดูงานก็มาได้ครับแต่ว่า ถามว่าดูงานดูได้ไหมก็ดูได้ครับแต่ว่ามัน เอาจริงในสวนผมไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่หรอกครับ นี่ตัวนี้จะเป็นบาการีนะครับ หลายๆท่านน่าจะคนที่เลี้ยงชันโรงน่าจะรู้นะบาการีหลังนี้เนี่ยผมเก็บไปเป็น10 รอบเหมือนกันนะครับให้น้ำหวานดีมากครับเป็น นี่ครับ ดูทางเข้านะครับ นี่ ตัวนี้ให้น้ำหวานดีมากครับ ถอยหลังก่อนครับเดี๋ยวล้ม นี่เป็นอิตาม่านะครับ มันคล้ายๆอะไรครับ <laughs> นี่อันนี้รังนี้จะดุมากครับ ได้กินผมนี่ กระโดดปุ๊บมากัดเลยครับผมไปแกล้งเขาบ่อย <laughs> เก็บน้ำหวานบ่อย บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับที่สวน เช้าๆเสียงนกเสียงกานะครับ เสียงเครื่อง อันนี้ผมก็เพิ่งต่อถาดไว้นะครับอันนี้ก็เป็นบาเกอรี่เหมือนกัน ต่อไว้เล่นๆ เดี๋ยว นี่ต่อถาดไว้เล่นๆนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นถาดแล้วครับถาดเก่านะครับผมเอามาต่อไว้ พอดีไม่ได้ทำกล่องช่วงนี้ ให้ดูปากหมู ปากหมูก็กล่องมินิมากเลยครับนี่ครับ แต่ข้างในนี่ไข่เต็ม อัลบั้มเลยครับ <laughs> ด้านบนนี้น้ำหวานก็เริ่มขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วก็เก็บไปแล้วด้วย นี่ครับก็ประมาณนี้ครับที่สวน ท่านใดสนใจชันโรงก็ทักทายก็มาได้นะผมก็ตัดต่อไม่เก่งนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผม <laughs> เพียวๆอย่างนี้เลยครับคือแบบ ไม่มีตัดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรังที่อยู่ในแกลลอนนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ครับบริเวณที่ร้านนะครับ ทำน้ำตกไว้ครับทำ ยังไม่โอเคเลย ทำเอง ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ พาชมบรรยากาศเฉยๆนะครับ นี่ครับอยู่ในแกลลอน นี่ บึ๊บ รังนี้คุ้นมากนะครับ พอเวลาผมมานั่งผมก็จะมานั่งตรงนี้ก็จะคุ้นกับผมมาก ดูเก็บเกสรนะครับสังเกตดีๆจะมีเกสรครับ กล้องผมไม่โฟกัสเลย นี่นะครับเรา ผมก็ทำคลิปประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องตัดต่อนะครับ ของผมนี่เพียวๆนะครับ ดูเข้าไปแอบตรงนั้นนะครับ คิดว่าผมไม่เห็น นี่ ความสุขของคนเรานะครับ ผมว่าทำอะไรก็ได้ให้เรามีใจรักนะครับ ทำสิ่งที่เราชอบนะครับ มันก็จะมีความสุขนะครับผม มันมีทุกข์มีอะไรปะปนกันไปบ้าง แต่อย่างน้อย มันก็ ไม่ทำให้เราต้องมีความทุกข์มากมายครับ บางคนถึงกับฆ่าตัวตายก็มีเยอะแยะไปนะครับ อยู่กับตัวเองนะครับ อยู่กับสิ่งที่เรารัก แล้วก็อยู่กับครอบครัว มันมีความสุขแล้วครับ ไม่ต้องไปหาความสุขจากตรงอื่น ให้หาความสุขจากที่ตัวเราเองนะครับผม โอเคครับ พูดเยอะไปเดี๋ยวปวดหัวครับ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ